วิวจากหน้าห้องพักของเราค่ะ แบบกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเป็นภูเขาไปหมดเลย ไม่มีอะไรบังเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่นสามแยกทางขึ้นภูทับเบิกนะคะ ก็มาแวะเติมเสบียงเติมของกินต่างๆนะ แล้วก็สองข้างทางนะคะ ตอนที่เราขับเข้ามาก็จะมีร้านขายหมูสดหมูหมัก มีกุ้ง มีปลาหมึก มีน้ำแข็ง มีอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเต็มสองข้างทางเลย แล้วก็ที่เรามาจอดตรงนี้นะคะ เราก็มาถามคำถามที่หลายๆคนเนี่ยได้ถามยุ้ยกันมานะคะว่า ถ้าจะขึ้นสองแถวให้เขาแบบขึ้นไปส่งข้างบนอะราคาเท่าไหร่ ราคาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็น one day trip อะนะคะ แบบขึ้นไปแล้วก็พาไปเที่ยวแล้วก็พาลงมา ก็คือจะราคา 1,200 บาท ราคานี้ก็คือนั่งได้ 10 คน
10 คนก็เป็นราคาเหมา
10 คน ใช่ เป็นราคาเหมา แล้วส่วนใครนะคะที่จะขึ้นไปค้างคืนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นคืนละ 2,000 บาท ก็คือพาขึ้นไปแล้วก็พาเที่ยว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะขึ้นไปรับเรามาส่งด้านล่างนี้นะคะ ก็สะดวกสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวแต่ว่าไม่มั่นใจในการขับรถขึ้นนะคะ ก็ใช้บริการได้ แล้วก็เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ ไปภูทับเบิกกันดีกว่า
ส่วนจากตรงสามแยกขึ้นไปที่ภูทับเบิกตั้งไว้ที่แถวตลาดชุมชนตรงหอวัดอุณหภูมิละกัน 19 กิโล
19 กิโล
ขับประมาณ 35 นาที
โห19 กิโลขับ 35 นาทีเลยเหรอ
ทางขึ้นเขานี่
<laughs> แล้วก็วันนี้นะคะ รถที่เราใช้ก็คือจะเป็นรถเครื่อง 1,400 เทอร์โบนั่นเองเป็น SUV ก็มาดูกันว่าจะขึ้นได้ง่ายไหม ง่ายไหมพี่ว่า
ง่าย
เพราะว่าเราไปเขาค้อมาแล้วไงเมื่อกี้คือแบบ เอ้ย แรงดี โอเค เดี๋ยวเราขึ้นภูทับเบิกกันดีกว่าค่ะป่ะ เมื่อกี้แอบไปซื้อมะขามมาด้วย 2 โลครึ่ง โลละ 150 บาท ครึ่งโลก็ 80 แล้วก็ยืนกินอยู่หน้าร้านเขาแบบอย่างเยอะเลยอะชิมอร่อยอร่อย
นี่ไงคิวรถสองแถวอยู่ตรงนี้
นี่ไงคิวรถสองแถวอยู่ทางซ้ายมือนะคะ
จอดอยู่ข้างหลังเซเว่นเนี่ย
ร้านนี้ที่เราไปซื้อมะขามมาเนี่ยแหละข้างหน้าตรงนี้ นี่ทางขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่รับฝากรถตรงนี้เลย ก็คือฝากไว้ถ้าเป็นไม่ค้างคืนอ่ะ50 บาท แล้วก็ถ้าค้างคืนก็คือ 100 บาทนะคะ ตรงนี้ก็มีอีกรับบริการฝากรถ ตรงนี้ของกินเต็มเลยอ่ะ อย่างเยอะเลย อาหารตามสั่งขนมจีนเส้นสด ขนมจีนแม่สั้น วันนี้คือแดดแรงมาก แล้วก็ฟ้าเปิดมากๆเลย คนทยอยลงมาเยอะเหมือนกันเนาะ
ช่วงเที่ยงเช็คเอาท์จากที่พักแล้วก็ลงมา แต่ขาขึ้นอาจจะน้อย ใช่ไหมขาขึ้นมันจะไปแน่นตอนเช้าๆใช่ไหม
ใช
จะมีคน่ที่ขึ้นไปตอนเช้าไปจองเต็นท์น่ะ ไปจองที่กางเต็นท์ใช่ไหม
ใช่ ถนนทางขึ้นภูทับเบิกนะคะ ก็เลนค่อนข้างกว้างทีเดียว กว้างกว่าดอยสกาดกว้างกว่าแม่กำปอง ใครที่ไปสองที่นั้นมาแล้วก็ที่นี่ก็สบายๆหน่อย
เพิ่งไปขับสองที่นั้นมารู้สึกกดดัน กดดันตรงมันแคบนั่นแหละ
มันแคบมากอันนั้นอะ
คือมันไม่ได้ขับยากนะแต่มันแคบ มันจะเสียวๆหูกระจกหน่อย
<laughs> ที่นี่ก็ถนน ค่อนข้างดีเรียบ ไม่มีหลุมไม่มีบ่ออะไรเลย ถ้าใครเคยมาเมื่อหลายๆปีก่อนถนนมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อันนี้เขาก็ทำใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ
เริ่มไต่ขึ้นเขาแล้ว ใช้เกียร์ต่ำเข้าไว้ใช้เกียร์ต่ำเข้าไว้ไม่มีทางขึ้นไม่ได้ นี่
อันนี้อยู่เกียร์อะไรอะ
เกียร์สามเอง
เกียร์สาม
มันยังไม่ได้ชันขนาดนั้น เนี่ยเกียร์สองละ
อืม
เนี่ย เกียร์ออโต้ของหลายๆคันฉลาดพอก็ใช้เกียร์ออโต้ขึ้นได้อยู่เกียร์ D อ่ะ
ก็คือตอนนี้ก็จะเป็นเกียร์สาม
ใช่เราเช็คเกียร์ที่หน้าจอเราเองได้รุ่นเราโชคดีที่มันมีเลขบอกไม่ต้องตกกลับไปเกียร์ manual เองก็ได้ใช้มอนิเตอร์ดูจากตัวเลขนี่เอาเนี่ยเริ่มจะไต่แล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
โค้ง S1 โค้งอันตรายนะจ๊ะ
อ๋อนี่ S1 เหรอ
นี่ไงมันเปลี่ยนได้นะเป็นเกียร์สองเอง
เกียร์สองละ พยายามเหยียบส่งรวดเดียวให้ขึ้นแค่นั้นแต่ต้องส่งกำลังส่งต้องพอแล้วอย่าไปจี้ตูดคันหน้าเพิ่งมาเมื่อกรกฎาอันนี้ค่อนข้างจะรู้โค้งรู้องศาอยู่เพราะเมื่อกรกฎาเราขึ้นมาเราก็ตื่นเต้นนะ
ก็ครั้งแรกไงก็แบบ
ก็ครั้งแรก
ยังคุยกันอยู่ จะกล้าขึ้นไหมกล้าขึ้นไหม
แต่พอขึ้นแล้วครั้งที่สองนี่สบาย ซ้ายมือนี้เป็นทางเข้าผาหัวสิง
ใครอยากดูนะคะ ก็ไปดูคลิปของเราคลิปก่อนหน้านี้
คลิปที่แล้ว วันนี้เราไม่แวะที่เดิม
<laughs>
จะขึ้นทางนี้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน่วยทับเบิกนะครับก่อนทางเลี้ยว ไปที่ภูทับเบิก จะอยู่ตรงแถวสามแยกระหว่าง ทางไปภูหินร่องกล้ากับภูทับเบิกตอนนี้ยุ้ยก็เข้าไปช้อปปิ้งเรียบร้อย น่าจะอีกยาว นี่อะไรนะเมลอนฟักทอง
เมลอนสีทอง
<laughs> ได้ยินอะไรทองทอง เมลอนสีทอง
อันนี้คือเมลอนสีทองไม่ใช่เมลอนฟักทอง อันนี้ตัวเขียวมรกต
อร่อยไหม
หวาน
อันไหนสีเขียวเหรอ
สองอัน
อร่อย
ชิมฟักทองของเธอก่อน อันนี้จะกรอบ
กรอบ
อันนี้จะนุ่มกว่าแล้วก็หวาน
อันนี้อะไรสีเขียว
สีเขียวมรกต
อร่อยทั้งสองแบบเลย
เขาบอกว่าไม่ซื้อก็ชิมฟรีได้
เท่าไหร่นะ
อันนี้300 บาท2ลูกอันนี้
พี่เอาด้วยไหม
บวยค่ะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไง
เอาไหมพี่จะได้ลงส่ง
อร่อย
อร่อยเหรอ
เนื้อมันแน่นๆมากๆเลยอ่ะแล้วอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่ง อ๋อเขาขายแบบเป็นแบบบวยแบบถุงๆอ่ะค่ะ ค่ะรสชาติค่ะอะไรแบบนี้มันคือบวยผัวรักอ่ะ ซื้อแล้วกินแล้วผัวจะรักเหรอ
บวยรักผัว
บวยผัวรัก
อ๋อมีผัวรักมีรักผัวแล้วก็มีลืมผัวด้วย
<laughs>
เอาไหม เอาอีกไหม
ไม่เอา
ไม่ชอบกินบวยอันนี้คืออัลมอนด์
อัลมอนด์คั่วเนย
คั่วเนยด้วย
ใช่ คั่วข้างนอกอ่ะแล้วก็ชิมข้างในถุงแล้วเท่าไหร่นะคะอันนี้
คิดถุงละ200ให้ลดให้20 บาท
เอาถุงนึงค่ะ
พี่เอาบ๊วยได้ไหม
บ๊วยเหรอคะบ๊วยไม่เอาดีกว่า
ไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางเลย
พี่ไม่เอาพับเหรอ พับก็อร่อยนะ
ไม่ใช่ทางอีกเหมือนกัน
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
หมด500แล้วเนี่ยมาร้านเนี้ย โดนแม่ค้าตกเฉยเลยอ่ะ ไปชมวิวกันดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน่วยทับเบิกนะคะเราก็ไปซื้อรางวัลที่1มาแล้วนะคะ2ใบนี่ดูว่าจะถูกไหมเห็นเขาชอบออกรางวัลที่1ที่แบบต่างจังหวัดอ่ะก็เลย มาซื้อที่นี่เลยก็ตรงนี้เขาก็จะมีของขายเต็มไปหมดเลยมีร้านกาแฟด้วย นี่วิวสวยมากวิวอลังการมากแต่ตอนนี้แดดร้อนหน่อยๆ
เนี่ยถนนที่เราขับขึ้นมาโค้งโค้งโค้งนั่นน่ะ
แวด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 
นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะตามเขาเรียกอะไร
ตามสันเขา
สันเขาไหลเขา
ไหนคือผาหัวสิงชี้ให้ดูหน่อย
ผาหัวสิงคือทางขึ้นคือตรงนี้
อ๋อ
เรามองในกล้องไม่เห็นอ่ะ
ทางขวามือที่เป็นแยกๆขึ้นไป
เนี่ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยนั่นน่ะอยู่ใกล้ๆกับตรงนี้เองไปขับต่อ
เราว่าเราหิวข้าวแล้วแหละ
เดี๋ยวขึ้นไปกินบนภูทับเบิก เราขึ้นมาถึงบนยอดภูทับเบิกแล้วจะมาหาข้าวกิน
ร้านปิดเพียบเลยเพราะว่าเป็นปีใหม่โม
ลองเดินดูเพื่อมีสักร้านเปิด
ปะ
อ้าวนี่มันลงไปนิดเดียวก็จะถึงที่พักแล้วนี่ ร้านอาหารอร่อยจุงเบย
กินเป็นกับข้าวหรือจะกินเป็นจานจาน
กับข้าวก็ได้
ราคาก็ปกติอะ ตอนนี้เรามานั่งอยู่ในร้านข้าวนะคะ ชื่อร้านว่าอร่อยจุงเบย เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะว่าอร่อยจริงเปล่า อันนี้ยุ้ยสั่งมา อันนี้ของพี่แมวนะคะ เป็นกะเพราไก่ไข่เจียว แล้วก็ของยุ้ยเป็น ผัดพริกแกงหมู ได้เยอะอยู่นะ ดูสิ เยอะๆ แล้วก็นั่งกินกับวิวแบบภูเขาแบบนี้เลยค่ะ โห สุดยอดมากๆ ข้าวก็จานละ 50-60 บาทนะคะ ก็ไม่ได้แพงอะไร ได้เยอะด้วยนะ ไก่มาเป็นต่อนมันเริ่มเลยอะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนจ้า
โอ้วิวตรงนี้สวยมาก
สวยมาก ตรงนี้เราขึ้นมาตรงไหน ตรงแถวแถวทางขึ้นหอวัดอุณหภูมิภูทับเบิก
แล้วในมือคืออะไรเดี๋ยว
ไอติมไหทองรสชาไทยกับรสช็อกโกแลต30 บาท
เขา ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจากข้างล่างปะเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ปะ ใช่เหรอเขาขับขึ้นมายังไงเนี่ย
ใช่ ก็ค่อยๆขับขึ้นมาเลย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมากินไอติมไหทองนะคะ บนยอดภูทับเบิกกัน จะอร่อยขนาดไหนเนี่ย ชาไทยหอมอยู่นะ อร่อยอร่อยใช้ได้เลย หวานน้อยมากอะดีเวอร์ นี่หนาวๆนะเนี่ยก็ต้องมากินไอติมเหรอ
คือเมื่อกี้กินข้าวไงมันเข้มข้นมาก
โอ้ร้านเมื่อกี้คือเข้มข้นแล้วก็เผ็ดมากแล้วก็ได้เยอะ
ไม่ใช่หรอกเร่งน่าจะจอดรถแล้วเนี่ย เมื่อกี้จะกินก่อนกินข้าวอีกกลัวกลัวไอติมหนีไป
<laughs> อร่อย เดี๋ยวยืนกินไอติมก่อนนะคะ
มิติไหนวะเนี่ยรีวิวยืนกินไอติมชมวิวบนยอดภูทับเบิก
ไม่มีใครทำเราก็ทำเนี่ยแหละ
ณจุดชมวิวภูทับเบิกความสูง 1,000 ตัวเลขหายไป
700
1,768
ตรงนี้ก็คือจะเป็นอาคารหอดูดาวและที่วัดอุณหภูมิภูทับเบิกนะคะ
ไปดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่กันกินนั่งกินข้าวไม่ได้เลย
หนาวมาก
หนาว ลมมันหนาว
ตอนนี้อุณหภูมิ 22 องศาค่ะ ข้างหลังนี้
นี่บ่าย 3นะเนี่ย
เดี๋ยวดูเย็นนี้ว่าจะอุณหภูมิเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรานอนเต็นท์ด้วยนะวันเนี้ย น่าจะหนาวมากแน่ๆเดี๋ยวนี่ให้ดูวิวข้างหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นนู่น เป็นวัดป่าภูทับเบิกค่ะ ข้างล่างตรงนี้จะเป็นเต็นท์ ก็มาเช่าเต็นท์ได้ แล้วก็ไปนั่งเหมือนเขาอะมานอนเต็นท์แล้วก็ ขนของมาเต็มเลย เมื่อกี้เห็นเขาแซวกัน นี่มากี่คนเนี่ยของเยอะขนาดนี้ จริงๆเราก็อยากนอนเต็นท์เหมือนกันนะ แต่ว่า ไม่มีที่เก็บอุปกรณ์คงอุปกรณ์เยอะอะ
ต้องนอนเป็นประจำถึงจะคุ้ม
ใช่ เราก็เลยมานอนเป็นเต็นท์โดมแทนนะคะวันนี้ ที่นี่เขามีดอกอันนี้ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรอะดอกซากุระเมืองไทยอะดอก นางพญาเสือโคร่งเหรอ
ใช่
เนี่ยมาดูตรงนี้ก็ได้ทางนี้ แต่ว่ามันร่วงแล้ว
อันนี้ร่วงแล้ว
ใช่ใช่ต้นสีชมพูอ่ะ ก่อนหน้านี้เห็นคนเขาถ่ายไปอะคือมันเป็นแบบทั้งต้นเลยอะสวยมาก ตอนนี้ร่วงไปแล้ว
ซ้าย
ไปทางซ้ายจ้า
คือขวาเนี่ยเหรอ
ขวานี่เลย
เอาอะไรกระหล่ำไปไหนหมดแล้ว
โอ้อ้าวกระหล่ำหายไปไหนหมดแล้วเลิกทำแล้วหรอ
เขาเก็บไปหมดแล้ว
อ้าว ว่าจะมาถ่ายรูปตอนเย็นซะหน่อย ยุ้ยก็เข้ามาถึงที่พักของเราในวันนี้แล้วนะคะ ที่นี่ก็คือบ้านกลางแสงดาวค่ะ เราก็จะมานอนแบบเป็นเต็นท์โดมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องเบอร์ 15 นะ ก็คือจะเป็นห้องที่น่าจะวิวดีที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าแชทถามพี่เขานะคะ เขาก็บอกว่าห้องเนี้ยวิวดีที่สุดแบบไม่มีอะไรบดบังเลย นี่อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของอีก2ชั้นตรงนู้นนะที่พัก ก็คือวิวดีเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าห้องนี้ก็คือ ไม่มีอะไรบังเลยนะคะ นี่วิวจากหน้าห้องพักของเราค่ะ แบบกว้างใหญ่ไพศาลมากๆ เป็นภูเขาไปหมดเลย ไม่มีอะไรบังเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งกินหมูกระทะกันตรงนี้นะตอน
หมูกระทะอีกแล้วนะครับ
ใช่ <laughs> มาที่หนาวๆก็ต้องกินหมูกระทะนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในเต็นท์โดมของเรากันปะสำหรับเต็นท์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเต็นท์เบอร์ 15 ตรงนี้นะคะ ส่วนห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะ แต่ว่าก็จะแยกออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะ เข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเจอเตียงขนาดใหญ่แบบนี้เลยวางอยู่กลางห้องนะ เป็นโทนสีน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็สามารถนอนแล้วก็ชมวิวด้านนอกได้เลยนะคะแล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมของกาแฟโอวัลติน แก้วน้ำแล้วก็มีน้ำเปล่าให้3ขวดนะคะ ตรงนี้จะมีพัดลม1ตัวค่ะ ปลายเตียงก็จะมีทีวี1เครื่องค่ะ แล้วก็มุมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมไฮไลท์นะคะ ก็คือจะมีเก้าอี้โยกเยกให้เรานั่งชมวิวได้ดูดาวได้เลยค่ะ นี่
มุมนี้ชิลเนาะ
ชิลและฟินสุดๆไปเลยจ้า สำหรับเต็นท์โดมอันนี้นะคะ ราคาคืนละ 2,500 บาทนะคะสำหรับ 2 ท่านรวมอาหารเช้าแล้วค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นราคาของเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งชมวิวถ่ายรูปเล่นกันสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็มารอกินหมูกระทะกันจ้า เราก็ออกมานั่งชมวิวนะคะ พร้อมกับจิบกาแฟเบาๆไปด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นกาแฟที่ยุ้ยพกมาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโคบูแบบพรีเมียมนั่นเองเป็นของ After Waking นะคะ ตัวนี้มีตัวนกใช่ไหม แล้วก็มีตัวไก่ด้วย นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นของรุ่นพี่ยุ้ยเองนะคะ ก็อุดหนุนเขามานะ เวลาเดินทางก็คือพกพาง่ายมากๆ ไม่ต้องแช่เย็นก็ได้นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า จะเป็นเบสพวกดอกไม้กลิ่นดอกไม้ ส่วนตัวนี้จะเป็นเบสของโกโก้นะคะ ยุ้ยกับพี่แมวคือแบ่งกันเลยคนละขวด แบ่งกันกินนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากลองชิมนะคะ ก็สามารถติดตามที่เพจเขาได้เลยค่ะ After Waking นะคะ อันนี้ขวดละ 85 บาทเท่านั้นเอง เอาไปผสมน้ำก็ได้ แล้วหรือว่าใส่นมเป็นลาเต้ก็ได้นะคะ ทานแบบนี้มันก็จะเข้มข้นมากๆเลยค่ะ นั่งจิบกาแฟชมวิวไปด้วยนะคะฟินสุดๆ นี่คือรอกินหมูกระทะอยู่นะเนี่ย เมื่อไหร่จะ 5:30ก็ไม่รู้ เริ่มหิวแล้วอะ
อะไรกันเนี่ย
ของกินเยอะอะ <laughs> อันนี้กาแฟใช่ปะแล้วก็เขามีโอวัลตินให้ที่พัก เดี๋ยวเราจะมากินโอวัลตินกัน อันนี้ไปได้มา item ใหม่ อันนี้คือแบบชอบมาก ตามหามานานแล้ว อันนี้ก็คือเขาเรียกว่ากระติกน้ำร้อนแบบพกพาแบบกระบอกอะอันเล็กแค่นี้เองนะ ก็มีที่เสียบปลั๊กข้างหลังตรงนี้ จาก 599 ลดเหลือ 399 เนี่ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เราก็ไปต้มเสียบแล้วก็ต้มน้ำแป๊บเดียวก็ได้กินละ มากินโอวัลตินกัน
เหมาะสำหรับนักเดินทางเนาะ
ใช่ ใครเดินทางบ่อยๆนะคะ พกพาได้เลย นี่ก็เป็นหมูกระทะของเรานะคะ อันนี้ก็คือชุดละ 500 บาทนะคะ ก็จะมีหมู มี3ชั้น มีวุ้นเส้น เต้าหู้ไข่ มีลูกชิ้นเต็มเลย <laughs> เยอะมากๆเลย แล้วก็มีผักต่างๆนะคะ พร้อมกับที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ น้ำจิ้มตาพริกรวยครับผม เย้ ที่ใครมาภูทับเบิกนะ ต้องกินน้ำจิ้มวันนี้เลย คือแซ่บและเด็ดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทานหมูกระทะกันนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศข้างหลังนี้คือแบบเป็นหมอกเต็มไปหมดเลย นู่น
พอเริ่มเย็นก็เริ่มเป็นหมอกเนาะ
ใช่ ตอนนี้กี่องศาแล้วอะนี่ให้ดูแมว นี่แมว อันนี้ซื้อมาจากที่แม่กำปอง ร้านแมวดอย ตอนนี้ประมาณ 14เหรอ
4
16 องศาประมาณ
อ๋อ16 องศา
อุ้ยยังหนาวเลย เราจะมาคลายหนาวด้วยการกินหมูกระทะนะคะ ลุย
มาควันมันเข้ามาหาทางของเราอ่ะ
<laughs> พี่เป็นคนไม่ดีไง ควันมันเลยไปหาพี่ คนดีควันจะไม่ไป นี่มันหมูครับผม ลงไปเลย ให้หมูเยอะมากจ้า ประมาณโลกว่าๆได้ หมูเยอะแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ หมักมาดีมากๆ กินกับน้ำจิ้มอันนี้คือแบบฟินสุดอะบอกเลย ตอนนี้คือไม่หนาวแล้วอะ เพราะนั่งอยู่หน้าเตาหมูกระทะนะคะ กินหมดไหมเนี่ย เยอะนะเนี่ย
หมดหมดหมด
<laughs>
เป็นถึง4-5 ทุ่มได้
โอ้ขนาดนั้นเลยเวอร์มาก ขอลาค่ำคืนนี้ไปด้วยขนมปังปิ้งค่ะ เมื่อกี้ที่เรากินหมูกระทะคืออิ่มมากแบบที่สุดในโลก เพราะว่าเขาให้เยอะมากอะ ไอ้ถ้วยหนึ่งที่เขาให้มาคือมีแต่หมูล้วนๆไม่มีน้ำสักแหมะเลยอะ เยอะและแน่นและหมูนุ่มอร่อยมากๆ ใครมาพักที่นี่นะคะ ต้องกินค่ะ พรุ่งนี้เราจะมาลุ้นกันนะว่าจะได้เจอทะเลหมอกไหมนะคะ หลังจากที่ผิดหวังมาจากเขาค้อคลิปที่แล้วนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ไปกินขนมปังก่อน
นี่กล้องสั่นนะเนี่ย
อ๋อเหรอหนาวมากเลย
หนาว
สวัสดีตอนเช้านะคะ เราก็ตื่นมาพร้อมกับเจอหมอกแบบนี้เลย ตอนนี้ประมาณ 14 องศานะคะ หนาวมากๆ เมื่อคืนนอนหนาวมากๆเลยอะ นี่เราอยู่ใต้หมอกเลยใช่ไหมเนี่ย
อยู่ใน
อยู่ในหมอก
ท่ามกลางหมอกเลย
ดูสิ มองไม่เห็นอะไรเลย มองเห็นแค่ข้างหน้าตรงนี้เอง หนาวมากๆ บรรยากาศดีสุดๆเลยอะ <laughs> นี่กล้องสั่นยุกยิกยุกยิก
ความจริงนี่เริ่มเห็นแล้วนะเมื่อกี้ตอนตื่นมาถ่ายไม่เห็นข้างหน้านี้เลยนะ
นี่เริ่มบางลง
เริ่มเห็นที่พักข้างหน้านี่ละ
ตอนแรกนึกว่าจะไม่เห็นหมอกเพราะว่าลมมันแรงมากเนาะ
มายืดหนาวดูหมอก
หนาว
จะบอกว่าวิวสวยก็ไม่ได้เพราะว่า
ไม่เห็นวิว
เห็นแต่หมอก
มาดูทางนี้กันตอนที่เรามองขึ้นไปข้างบนตรงนู้นนะ
ใช่
จะมองเห็นที่พักเต็มไปหมดเลยใช่ปะ
ใช่
ก็คือตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแค่แบบที่พักของเราอะแค่แบบไม่กี่เมตรตรงนี้เอง ฉันอยู่ในหมอก เมื่อคืนนอนสบายไหม
สบาย
นะ ที่นอนดีนะ ที่นอนดีเตียงนุ่มหมอนดีนอนสบายมาก ยุ้ยก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คืออาหารเช้าของเราค่ะ เขาเอามาเสิร์ฟให้ที่หน้าห้องเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกไข่ดาวขนมปัง แล้วก็มีข้าวต้มนะคะ เห็ดหอมหมูสับ เราก็ทานข้าวเช้ากันตรงหมอกตรงนี้เลยจ้ะ นี่เลย หนาวๆเย็นๆแบบนี้เลย
นั่งกินข้าวเช้าท่ามกลางหมอก
สุดยอดอะปังมาก
กินข้าวต่อสิ
กินไม่ไหวแล้วหนาวมาก เขาไม่ให้เอาไปกินในห้องพักไง ก็เลยต้องนั่งกินที่ข้างนอกนี่
แล้วลมหนาวโจมตีมาเป็นระลอกระลอก
หนาวมากเลยอะ คือข้าวต้มเนี่ยไม่มีความร้อนแล้วอะ แล้วเนี่ยกาแฟก็คือเพิ่งเทน้ำร้อนไป ก็คือไม่มีความร้อนเลย
แต่เซอร์ไพรส์นะที่นี่ มีไข่ดาวมีไส้กรอกมีขนมปังให้ด้วย
ใช่ แล้วก็ข้าวต้มอร่อยมาก ได้หมูเยอะ ได้เห็ดหอมเยอะมาก แล้วเขาก็จะจัดเซตมาให้เรานั่งทานที่ห้องพักเลย ไม่ต้องไปทานในส่วนกลางอะไรเลย ที่นี่แบบว่า ห้องพักสะอาดสะอาด ห้องน้ำสะอาด แล้วก็การจัดการอะไรก็ค่อนข้างดีเลย ที่จอดรถสะดวกสบาย เหมาะแก่การมาพักผ่อนมากๆเลยค่ะ เนี่ยถ้าไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมเนี่ย คือหมอกอะมันปิวปิวปิวไปอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะ ถ้าใครจะมาภูทับเบิกนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำ เราเต็นท์โดมแบบถ่ายรูปน่ารักมากๆเลยอะ ข้างในอะมีเก้าอี้โยกเยกใช่ปะ นั่งดูวิวข้างนอกคือแบบสุดปัง เฮ้ย ฟังเสียงไก่ไปก่อนนะ ไม่คุยแล้วหนาว ตอนนี้ก็ 9:30 แล้วนะคะ ข้างหลังอยู่ก็ยังเป็นหมอกไปหมดเลยอะไม่รู้ว่ากี่โมงนะ ถึงจะแบบเห็นแสงสว่างหน่อยนะคะ แล้วก็เรากำลังจะไปเที่ยวกันต่อที่เชียงคานนะคะ ไปทางเส้นด่านซ้ายภูเรือ แล้วก็เลย แล้วก็เข้าเชียงคานนะคะ ฝากติดตามคลิปเชียงคานด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย